ขั้นตอนการมารับบริการแอดมิทในกรณีผู้ป่วยสิทธิรัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้า การประปา การไปรษณีย์ นอนตึกสามัญที่ทำต้นสังกัดมา มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีทำเอกสารเบิกจากต้นสังกัดมาประกอบการขอนอนโรงพยาบาล ต้องยื่นเอกสารเพื่อตรวจสอบและรับรองสิทธิการรักษาที่หน่วยงานสิทธิประโยชน์ก่อน สอง ชำระค่าส่วนเกินสิทธิการรักษาทุกสามวัน สามารถชำระด้วยเงินสด บัตรเครดิต กรณีที่ต้องชำระตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป หรือชำระด้วยอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง สาม เมื่อได้รับคำชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นแล้ว ลงลายมือชื่อผู้รับทราบข้อมูล และรอออกเลขที่แอดมิทนอนโรงพยาบาล สี่ ถือเอกสารทั้งหมดกลับไปพบพยาบาลที่ห้องตรวจเดิม